สบายดีเนาะมื้อนี้บ่มีหยังกินมาต้มไก่เนาะใส่ใบอารมณ์ดีเด้อมื้อนี้มาเบิ่งนํากันเนาะสิมีหยังแน่สมน่ครับบ่สิใข่แล้วก็นี่เนาะบัวบัวใหญ่เนาะ สิโนะสนใจเนาะกัะกกบังกันเนาะมาเนเด้อมาหาแม่มา,ากนมาเนี่ยตอนลงแล้วเน,นาะใสาไมัน,นมองซ้มุ่งสเร็เนาะวนเยจะหน่อยวันเห็นแล้ว เดียวาาน้าเบินะมาดู้วกันให้หน่อนดิเินวสัผักตั้งสายเนาะเี็ดพอนบานนะกิบหูจะไปเจอเินผักซื้อจังไรด้เนาะผักนี่นหนเนาะสมุนไพรเนาะหรือว่าเห็ดรตมไก่ ใส่เนาะมาเด็ดเนาะทำมาเด็ดเอาหัวเก๋ๆในไว้หนึ่งเนาะงานเก๋ๆแต่ว่ามันเป็นหัวเนาะมันเป็นดอกสนะอีเนาะอ๋อหัวให่เนาะนี่เนาะก็ถืวอว่าฟดแล้วเนาะไก่ยีสุกเลย พลังกาเกีย,เกยวเนาะเซฟอันอันปักันสายเนาะทำที่ว่าชิใสยไองคนเขาบุญ <c oughs> อ่าหนีนาตาเซฟเนาะเซฟจางมาเต ขันกุตแสบเลยร้านนั่แหละมาซีมกันนอไกยย่สุกันเอมอลแล้วเนาะมากินทำกันเสบๆเลยถ้ามาเย็นว้แต่ก็ต้องปร <c oughs> ุงน้งยน้อยคนแตว่าเย็นเตะปากคนเดีน้อกไปเลยส้ามเย็นว้เท่ โอ,โอบบม้มันร้อน,น,น,อน,นเนย็นไปแมมาดูอนยิงใหร้อนร้อนคะแนนเพือแตกเพื่อเตียน,ยน,นยในคะแนนนีบาดนกินไก้หักระแพีก็เป็นราคาของเขาไก่บ้านหาอของข้ากิืนขอเขาบ่มีคาเนาะ ไก่บันโตหน่อยหน่อยตัวหายชิพันไก่พันโตสาชิพหาเจ้ผิดไหมคูนี้เขาอะเงี่ยงกายเงี่ยงกายเงี่ยงเกษตรมากโอ้ยเพื่ออะไรเพื่อเห็นผูหนูมันได้สองสนิดมันก็ดีตัวก็ยุ่งอะไรกับแกเ่หน่อยหน่แล้วลนาะึ้นนี้ดูสักเขาลากไปหลัครับ เจ้าวัเตออยู่อันเด่นเลยมีภไยรักเหรอเอาจะร่วมสิพัดนี้ พีชจะได้เดินสามฮะอี่งพิดก็ได้เดินสามโอ้ดีแท้นี่ยิ่งขามันจะใสเกือกระโีดสองชีดโอสมาชิยังไกลสมาิหาสองชีดพี่เกือบหอดอันนั้นที่ว่นานแล้วหอดปีใหม่เล่าไม่เล่าเหรอแล้วเดินสามโอ้ที่หายเดีว เพาะแส่เบื้องคอกไงเอใา่แต่เบื้องคอกดิาเริ่มมาเริ่าเริมร้างมือลงสิเพากินแบบหอย้างมือเต๋าเนี่ยได้แ้วทีตัวมื่แล้วเนาะได้้ทีขัดข้ามหอพอยางไรสวัสดีครับ